สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมเป็นเรื่องของการเปิดกล่องสติ๊กเกอร์นะเป็นเปิดแพ็คสติ๊กเกอร์เฉพาะกาลแชมป์ในซีซั่นล่าสุดของจีนที่ผ่านมาคือเป็นทีมสปิริตอันนี้นะครับผมเห็นไหมตบเฟรชแคนไป what the fuck นะครับผมแล้วก็ G2 กูโดนเฟรชตบ 2-0 ไป อันนี้เป็นทีมโปรดผมนะไอ G2 ที่ต้องพูดก่อนว่าผมคลั่ง G2 มาก โดยที่สติ๊กเกอร์ที่ผมอยากได้นะครับมันก็คือมีสติ๊กเกอร์หลายแบบทั้งเป็นสติ๊กเกอร์ลายเซ็นของนักแข่งแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ของทีมนะครับมาดูที่ตำนานตรงนี้นะครับผมนะที่ผมจะเปิดก็คืออันนี้เพราะว่าผมอยากได้เป็นเรื่องของสติ๊กเกอร์ G2 ด้วยหนึ่งที่เป็น holo นี่อยากได้แค่นี้นะ อยากได้แค่นี้อ่ะถ้าหากว่าได้โกมาก็ดีนะมันก็ได้ราคาที่ดีเอามาดูราคาโกว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าหากว่าเป็นโกเนี่ยแค่171ถ้าเป็นธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 แต่ถ้าหากว่าเป็นระยิบระยับธรรมดาคือ2บาทถ้าเป็น holo จะอยู่ที่63บาทโอเคลอง back กลับไปแพงสุดไม่รู้ว่าเป็นมังกรนี้หรือเปล่านะไอทีมสปิริตเนี่ยทีมสปิริตนี่300เห็นไหมถ้า holo เนี่ยเรา127เราจะรู้ได้ไงว่าทีมไหนราคาแพงสุดใช่ไหมเราก็ search เลย เนี่ยผมปุ๊บแล้วก็ไปดูที่ราคาแพงสุดก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้204คือ อ๋อ Donk นั่นเองนะครับผมนะสติ๊กเกอร์ Donk อันละ5,000ต้องเปิดแพ็คนี้เนาะให้ได้ Donk นี้คือผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ Donk อะไรนะพูดตรงเลย ไม่ได้คาดหวัง แต่ถ้าได้ก็คงจะดี <laughs> ดาบแรกครับสุ่มมา อุ้ย Donk มาแต่ไม่ทองเลยครับผมโอ้โหเฟรม กระบอกหมานะวันนี้โอเคไปครับ โอ้ยเพลินอะ ตอนอตอนอตอนอโอ้โห มันนี่ G2 นี่ชอบมันนี่ชอบผมรักเขานะครับ G2 อย่างน้อยขอ G2 บ่อยๆก็ยังดีนะปุ๊บทีมอะไรวะเนี่ย เนอร์เสมอตอเนี่ยโอ้ปวดหัวเลยวะลูกนะครับผมนะอันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะผมอยู่กับพี่เบสแล้วก็เมสซี่ด้วย อยู่กันใน Discord
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ลองดูว่าจะแตกหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบฟอุ้ยเอาเฮ้ยม่วง
อุ๊ย
ระยิบระยับแต่ไม่ holo นะอันนี้
ฮอลโลฮอลโลฮอลโลป่ะ
holo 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 ไม่ใช่อันนั้นวันพีซพี่โอ้โหนิโก้ นี่ก็ชอบนะ20อันจะได้ Donk 1อันก็คือความฝันนะผมพูดเลยผมไม่ได้แช่งนะสมมติว่าวันพรุ่งนี้ Donk ตายอ่ะ เอาไม่ตีหนูลองคิดดิสมมติพรุ่งนี้ Donk ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว <laughs> หนูว่าราคาจะขึ้นว่าอันนี้พูดเฉยๆ
โอ้ย แรงไปแรงไป เดี๋ยวหาว่าเราไปแช่งเขาอีก
ไม่เป็นไรลงได้นี่คือคำขำเขารู้ว่ามุกไง เหมือนเป็นการแบบต่ออายุให้เขาเว้ยการพูดอย่างเงี้ยพี่แต่กูยาว Donk คนเดียวนั้น Donk ดอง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  อะไรวะเนี่ยมังกรแล้วชอปเปอร์เหรอโอ้โห
ดองกี้ไหมครับดองกี้
อุ้ยดองกีโฮเต้เดอะฟามิงโกแต่ไม่มีทองไงดูสังเกตทุกคน โอ้โห ทองไม่ออกเลยวะวัยรุ่น 10,000 ชั่วโมงทฤษฎี 10,000 ชั่วโมง
อุ๊ย <laughs>
นิดเดียวเองอ่ะทุกคนเห็นเปล่าอ่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ มันมาดิมันมาดิ
มันเฟรดอ่ะมัน
โอ้โห กี้ไลออนมาอีกแล้ว
โอ้โหโบกี้แล้วอันมาเจอครั้งสุดท้ายตอนที่ดูลูกชาย โอ้จบละ
ถ้าเงินพี่แป๊หมดก็คือจบจริงๆนะครับ
ไปยังไม่จบพี่
3อันยังมีหวังครับ
วิ่ คนนี้ไม่เคยได้แต่ว่าแม่งไม่ดีไปยับถ้าเปิดได้อย่างไอคนเนี้ยมาใช่ไหม ราคาเท่าไหร่แล้ววะราคาแม่งถูกมากประมาณ 0.1 อ่ะไม่ถึงบาทอ่ะ สลึงหนึ่งอ่ะทุกคนราคา โอ้ยได้โฮโลยังดีกว่าไง นาวี่ครับผมนะ ต้องเอ็นวีเว้ยเอ็นวีตอนนี้น่าจะทีมยุบไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือแม่งไม่ได้เข้ารอบไม่รู้เฮ้ยโอ้โหมึงเอาแต่อย่างนั้นก็ได้ฟอยนะฟอยไอ้หน้าไข่เนี่ยสีกำลังดง หูจีทู
ยังเป็นฟอยล์นะครับ
ยังรีไปยึบอยู่รีไปยึบนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมต่อนะครับผมนะ
เอาสูตรไหมครับผมเป็นสูตรที่เพิ่งคิดสดๆเลยครับผม
น่าจะได้แล้ว สูตรคิดสดเลยเหรอหุ้ยเอาว่ะมารอดูสูตรนี้กันนะครับผมว่าจะรอหรือเปล่านะอ่ะว่ามาสูตรเมสซี่
ไซโกนากิสครับ
ไซโกนาเกส นิโกโฮโล เมสซี่
เฮ้ย ไม่ comeback comeback
นิโก G2 อ่ะ เฮ้ยอันนี้แม่งหลักร้อยนะพี่บอกก่อน จริง
ไซโกนากิส
จริง G2 เนี่ยปัก200มีอีกไหมมีสูตรอีกไหม
โฟไค PDN ก็นัมเบอร์วันครับ
เฮ้ย แดงผ่าน เฮ้ยเมื่อกี้แดงผ่านเมสซี่ มาสูตรมา
พี่เป๊ปสมัมเล
สมัมเล่
อ้าว
พี่แบ๊กสมัมเล่
พี่เกี่ยวอะไรด้วย พี่เกี่ยวอะไรเนี่ย
เฮ้ยสมัมเลยังมานะ G2 ซับพี่
เป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าเอาชื่อพี่มาอ้าง
เอาสมัมเลถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้มาสูตรไหม
เป็นไงล่ะเกลือเลย
ดองกี้โดเตโฮฟามิงโก
โดฟามิโก
ผมไปเรื่อยเลยครับ
หูย
เราเอาสูตรเรามั่งดีกว่า
อ่ะว่ามาพี่
อุ้ย เอาครับ
น้ำปลาเชง
ปะเช
ปะเข่ง
งแดงผ่านพี่
ปะเข่ง
ไปน้ำปลาเชงได้ไหม
เฮ้ยปะเข่ง
โอ้ย
ปะเชงเมจิกโคโล
เป็นไงล่ะพลังน้ำปลาเชง
ไอ้สุดแรกของเรามากันหมดเลยครับน้องปะเข่ง
มีกูไม่มาคนเดียว ตัวพี่ไม่มาคนเดียว
ต้องพี่แป๊ะเลยครับช็อตนี้ต้องพี่แป๊ะแล้วครับ
โอ้โห อ่ะเราดูเมจิกนี่นะดู
มาแข่งกันเลยครับแข่งกันเลยครับพี่แป๊ะ
ราคา ปัก โอ้โห28 บาทไม่เท่าไหร่ holo คือข้อดีมันจะระยิบระยับอย่างงี้เห็นไหมพี่มันจะ นี่คือข้อดีของ holo
สวยมากครับผม
มังคลาเทศ
<laughs> ไม่ได้ยินเลยครับ
สูตรพี่มั่ง
อันนี้ยังเบาครับยังเบาครับ
โอ้ มังคลาเทศจบละ มาใครมีสูตรอะไรอีกว่าไป
โซไค PDN ครับ
พี่เย็น ไอ้ไข่มาครับผมไอ้ไข่วัดเจดีมาครับผมนี่ฮะเกือบละ
ต่อไป 5,000 มาครับ
มา เลยเจ๊
ปลดล็อกบรรจุภัณฑ์ครับ
ปัจจุบันปลดล็อกแล้ว
ผมนึกไม่ออกครับ
อุ้ยโอ้ยชิโร่ ถ้าได้ชิโร่อีกอันคือมันจะ เหมือนได้ทีมเดียวกับตัวเนี้ยนึกออกไหมแต่คนละชื่อ
พี่แป๊ะครับผมนึกสูตรออกแล้วครับผม
มาเมซี่
สูตรนี้ต้องเลื่อนไปหาดองก่อนครับผม
เดินไปหาดองกันครับผม
ครับ
นี่ดองมาละ
กดคลิกที่ดองเลยครับ
คลิกที่ดองครับพี่
แล้วก็กดคลิกที่ดองเลยครับผม5 ทีครับ
1 2 3 4 5ครับที่ดองครับ
แล้วก็ทำเป็นแบบว่าดูก่อนครับ
เอาไปดูก่อน
แต่ว่า ยังไม่เปิดครับแล้วเรา
เฮ้ย
ลองเลยครับ
เฮ้ยสองสองสอง
เปิดเลยครับ
เงียบเงียบเงียบแดงบ้านแดงบ้านเงียบเงียบแดงบ้านเงียบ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 เฮ้ยเฮ้ย
Nope.
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
ใส่โกนาคิด220มาผมน่าจะหมดดวง
วู้ ตะโกนกิ๊กคือแรงจริงอันนั้นอ่ะพี่บอกเลยตันละ จริง โอ้ยหนึ่งครับผม
ดองไม้ละไมโกครับ
ไมโก
ไมโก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 
ดองมาจะไมโก ช็อปมาเฉยครับผมนะก่อนหน้านี้คือเมจิกมานะครับผมทีมเดียวกับดองนะครับผมนะช็อปก็อยู่ในทีมเดียวกับดองครับอู5 บาทครับผมนะเกือบร้อง ขนาดว่าได้ตึงอ่ะขนาดว่าได้ตึงยังจะบึงโกอ่ะคิดดูดิ
ครับ อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดองโฮโล
ดองโกละไมโลครับโอ้โห คอมพีทเลยครับจังหวะนี้
แต่ยังไม่ทองไง ดองโฮโล
เท่าไหร่ ผมว่าไม่ต่ำกว่า400ครับ ผมบอกแล้วไม่ต่ำกว่า400ครับ
480
ทำให้กับเกตาครับเย้พี่แป๊ะครับ
480 1 2ตอนนี้ได้ประมาณ700คืนละใช่ไหม
คุ้มแล้วครับที่เหลือคือคุ้มแล้วครับผมกำไร
โอ้ ดองมาถ้าหากว่า 5,000 มาดองกี้เลยนี่400ก็ถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ
ไปครับนี่รัวมือครับใส่มือรัวครับ
รัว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 
โอ้เร่ อุ้ย ผู้หญิงเขาใช้สูตรเผลอนะครับจังนี้ดองทองมาหรือเปล่าครับ
อุ้ยถ้าดองทองมาบ้านแตกพี่บอกแค่นี้ สมันลอย ขนาดพลังแห่งใช้กระพุ้งแก้มสั่นยังไม่มา
แพ้มีสูตรไหมครับผมแพ้มีสูตรไหมครับ
อ่ะพี่เบสว่าสุดมาพี่
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A
อุ้ย โอ้โหสูตรในตำนานครับ
แล้วก็กดเปิด
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วอะไรอีกนะพี่
คือ
B A
โหสุดตำนานนะครับโอ้โห
B A
เปิดกล่องเลย
ครับ
ปัก ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวาแดงผ่านครับผม
ขึ้นไปเลยไปก่อนใช่ไหม B A
แดงผ่านครับผม
B A B A
เอื้อ
ยังไม่มายังไม่มาลุกกันนี่ลุกกันนะผมลุกกันนะพี่ผมลุกกันนะ ผมลุกกันนะ
นะครับ ครับสงสัยต้องใช้จอยครับ
อ่ะกดจอยมากดสูบมาส่งมาส่งพลังมา
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A ครับ
ปักเข้าไปครับผม
B A B A B A B A
ถึงกับกระโดดครับผมเอามาสูบมา
กีโฮเต้โดฟามิงโกสมอโลซัมไมครับ
สมองโลกทำไม หมุนด้วยเป็นไง
อุ๊ยแดงผ่านครับเมื่อกี้
โอ้โห ผ่านแล้วไอ้ดองครับผมนะ
ผมนึก ไม่ออก
ยังเหลืออีกประมาณ500 แกลลอนไม่ต้องห่วง หลอนไปชีพ
ปล่อยพี่
โห ได้แน็กเฉยครับผมนะ
มังกรสโลไปกาครับ
ลงไปกา
สโลไปกา อุ้ย
เฮ้ยช็อป
อุ้ย มังกรสโลไปกา ดองทองเซี่ยงไฮ้กินขนมอร่อยครับ
เราว่า เราว่าหมดบัญชีแน่นอนอะถ้าจะเอาขนาดนั้นอะ
ขนมลอ ย เฮ้ยก็อาจจะได้พี่มันอยู่ที่ดวงของเนี้ยเปิดขำๆไงถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไง
แต่ว่าถือว่ากำไรแล้วใช่ไหมครับผม
ถือว่ากำลังตามทุนอยู่ตอนนี้ขาดอีก200ก็ได้ทุนคืนครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปเปิดกันต่อผมแนะนำนะครับผมถ้าหากว่าใครที่เล่น Empire นะแล้วยังไม่ใส่โค้ดก็ใส่ PDN ด้วยนั้นจะมีฟรีเคสได้ไปเรื่องของดักลอบ้านแตกด้วยนะครับผมแล้วก็กลุ่ม CS2 เทรดไทยแลนด์ครับผมเป็นกลุ่มของน้องอาร์มน้องอาร์มเนี่ยเขารับกลางครับผมนะรับเขาเรียกว่าฝากขายด้วยเนาะใครที่สนใจอยากจะกลางอยากจะฝากขายก็สามารถไปติดต่อน้องอาร์มได้อาร์มสมามบอนะคนนี้นะผมสุดยอดมากนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด PDN กันด้วยนะครับ
PDN motherfucker นี่ก็เฮ้ยแน็ก เราเยี่ยมยับ
สแน็คระยิบระยับ
ถือว่าใช้ได้นะ
รับระยุบระปุ๊บกระปุ๊บกระแปะ
เฮ้ยเฮ้ยกลับปุ๊บนี่ก็โอ้ยโอ้โห
กระปุ๊บ ไอ
ได้อะไรอะวิงแมนครับผมนันนี้โอ้โห จริง
เลเจนดารี
เฮ้ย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 เมจิก แต่ไปแค่ฟรอยไง ดองทองไม่มาว้ายดองทองไอ้สัสดองทองอะเมื่อกี้พี่มันคือใช่เลยอะเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยรอบหน้ามันอาจจะ
อีกนิดแสดงว่าอีกนิดเดียวมาครับผม
เนาะ
เราอาจจะได้ก็ได้รอบหน้าถ้าแดงผ่าน
จริง
ดองทองสมัยกัมเป้
ขนาดเนี้ย
สบายกันเป็น อุ้ยไม่ทองว่ะแต่เป็นดองว่ะ
ยังแสดงว่าใกล้แล้วครับผม
ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะได้แล้วครับ
ใกล้จะหลับแล้วครับผมอุ้ยแดงผ่านอีกแล้ว
แจ้งผ่านอีกแล้วครับ
สูตรนะ
เอ้ย
ปิดไม้ด่าคือปิดไม้ด่าแบบเซ็นเซอร์ตัวเอง
เอ้ย
หุ้ยปิดไม้ด่าใช้ได้
เอ้ย หุย
อะไรนะอะไรตายตายนะ
อ๋อ ไม่ใช่พูดว่า คุณเนี่ยสบายดีไหม
อ๋อ
อ๋อ
โอเคสิงคณาบ้า
สิงกันนะปัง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 
บ้า
บังกะลังกังตุ้งกะลังกังตุ้งกะลังตุ้ง
แอคโคไม่มาครับผู้ชมครับ เห็นชิน
เฮนจิน เอ้ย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 อือ
ขนาดเฮนชินยังไม่มาคิดดูดิ
เห็นไต
เริ่ม เห็นตาย
เห็นไต
เห็นตาย
โอ้เห็นไตก็ไม่ได้อ่ะ
เห็นตายยังไม่เข้าเลย
แต่ผมว่าแปลกๆครับหลังๆเริ่มนิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยแตงผ่านนะครับพี่แป๊ะ
ง่วง
อุ้ย ม่วงมาครับผมไปโลพี่หยีไปไหนครับ
ไปยีไปไหน ไปหาสาว อุ้ยดองมา
เอ้ย ต้อง
ดอง original มานะอันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่
ดองเก็ตสเก็ตสโมเลครับ
สเก็ตสโมเลย อูเมจิกครับผม
ผมว่านิ่งแปลกๆนะครับ
อีกสามคนเราอยู่ได้ด้วยความหวังไม่มีอะไรขัดขวางทางเดินของดวงดาวได้หรอกไอ้นิด โอ้ยนิดแม่งไม่มา
ผมว่าแปลกๆครับ
มันชัดเจนแล้วครับ
อุ้ยดองเดี๋ยวยิบยับ
อุ้ย
อ่ะเท่าไหร่ลองดองยิบยับ
มันไม่มี มันไม่มีความหวังแล้ว
คนเราอยู่ได้ด้วยความหวัง
สุดท้ายแล้ว เอาต้องคาถาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละ
มาทุกคน
เราต้องประสานสูตรกันครับ
อ่ะ
ชูแขนขึ้นครับ
พูดพร้อมกันเลยพูดพร้อมกันเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
มา 3 2 1
บองกิงกี่สมิธคำโล
บอลเกกีสมิคำโล
สมัยครับ
ไปเลย
มาไหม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 โอ้โห
สมิธคำโล เดี๋ยวแบบยิ่ง
เกลือ
ก็ถือว่าเรามาได้โอเคละอย่างน้อยก็ยังได้แบบนิดหน่อย
วันนี้ครับเราได้อะไรบ้างครับผม
เกลือครับมีแต่เกลือครับ
สิ่งที่ได้สิ่งที่แบบว่าขายได้แน่ๆนะ หนึ่งเลยก็คือเป็นเรื่องของดองอันนี้
400 กว่าบาทครับ
ใช่ดองนี้400นะครับแล้วก็นิโกะ200
ก็ ผมครับ
นี่นิโกะ G2 ของนี่ของ G2 ทีมโปรดผมนะครับ ผมศรัทธาในทีมนะแต่บางทีผมก็ถ้าชอบสุดในบรรดาแบบซีรีส์ที่เคยมีคนทำมานะ เอาแบบยังชื่นชอบอยู่นะแต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบสายตาอะไรเงี้ยเขากระจอกไปแล้วคือเคนนี่เอสนะครับผมชอบมาก ถึงแม้ช่วงหลังเขาจะ drop เขาจะแบบว่าติดหัวร้อนติดแบบติดแอคติดเฮียอะไรก็แรงเรื่องแม่ง <laughs> แต่คือเป็นอีกหนึ่งในคนที่ผมก็ยังคลั่งไคล้เขาอยู่นะเคนนี่แอชโฮนะครับผม ยอดมาก ในยุคที่แบบ Envy เฟื่องฟูก็คือเขาเนี่ยแหละเนาะ เคนนี่แอชโฮนะครับผมอ่ะสุดแล้วแต่ขอบคุณเมสซี่มากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่เบสมากๆนะครับผมนะเชิญครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
ขอไลค์กำลังใจด้วยเนาะอยากให้ผมมาเปิดติ๊กเกอร์อีกก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
กดไลค์เยอะๆนะครับ